อะไรติดอยู่ที่แก้มอ่ะ
เฮ้ย นั่นมัน อีเด็กทรงแหลกกับน้องอาร์มนี่หว่า นี่ตากูไม่ได้ฝาดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ฝาดหรอกครับ
โอ้ยพี่เอ๋ไกลๆหน่อยก็ได้ฟันจะเฉาะหน้าหนูอยู่แล้วเนี่ย
โหฟันเอ๋มันยื่นขนาดนั้นหรอกครับ เนี่ยคุณชีตากลับขึ้นไปตั้งนานแล้วแต่น้องอาร์มทำไมไม่ยอมกลับสักทีก็ไม่รู้ เอ๋ก็งงว่ารอใครอยู่วะ อ๋อที่แท้รอน้องดีมนี่เอง
Oh my god!
ออกหมดละ
Oh my god! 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 อีชิต้า กูรู้ความลับที่น้องอาร์มไม่ยอมบอกมึงแล้วเว้ย
คืออะไรวะ
ความลับที่น้องอาร์มไม่ยอมบอกมึงก็คือ อีดีมกับน้องอาร์มแอบคบกัน
ฮะ
ว่าแล้วมันน่าเอาบอกแล้วค่ะ ว่าอีเนี่ยมันแรดตอนนั้นนะคะ ที่พี่ตั้มบอกว่าพี่ตั้มเจอแฟนพี่ชีต้าอยู่ที่ล็อบบี้อ่ะ อีเนี่ยมันรีบวิ่งออกไปเลยค่ะ แสดงว่าเขานัดกันไว้แล้ว
นั่นไงกูว่าแล้วมันต้องแอบนัดกันแน่ๆเลย เพราะตอนนี้นะเว้ยไม่ใช่แค่เจอกันนะมึง มันซ้อนท้ายมอไซค์ออกไปด้วยกันแล้วอะ
ทำอะไรอ่ะ
แค่พยายามพูดให้เขาหายเครียดค่ะ
เราไปขอบใจนะนางด้วง
It's happy hour ที่เป็นของเราให้เราได้ลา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 